อัปเดตด่วนเส้นทางฝนล่าสุดนะครับตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ แปด พฤษภาคม จังหวัดไหนบ้างต้องระวังเรามาติดตามกันนะครับ สวัสดีครับสวัสดีทุกท่านมาติดตามกับทรงพลลมฟ้ากันต่อนะครับซึ่งวันนี้วันที่ หก พฤษภาคม จังหวัดของทุกๆคนนะครับวันนี้อากาศเป็นยังไงกันบ้างก็สามารถเข้ามาคอมเมนต์พูดคุยกันได้ซึ่งเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเรามาดูภาพถ่ายดาวเทียมในวันนี้ หก พฤษภาคมมีเมฆก่อตัวในพื้นที่ภาคใต้ส่วนไทยตอนบนท้องฟ้าส่วนใหญ่ยังคงปลอดโปร่งยกเว้นแต่ภาคตะวันออกตามชายฝั่งและพื้นที่ภาคกลางตอนล่างเริ่มมีการก่อตัวของกลุ่มฝนนะครับซึ่งเรามาดูในส่วนของลมล่างกันต่อตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ แปด พฤษภาคม โดยในวันนี้ หก พฤษภาคม ก็จะพบว่าลมตะวันตกนะครับปกคลุมพื้นที่ภาคใต้แรงมากขึ้นแรงกว่าเมื่อวานดังนั้นภาคใต้ฝั่งตะวันตกต้องระวังเรื่องฝนนะครับส่วนไทยตอนบนเราดูการเคลื่อนตัวของลมลมตะวันตกเขามีการตวัดเป็นลมใต้นำความชื้นจากอ่าวไทยเข้าไปปกคลุมในพื้นที่ประเทศไทยตอนบนและไทยตอนบนมีลมตะวันตกอ่อนๆปกคลุมอยู่ด้วยดังนั้นลมใต้กับลมตะวันตกมันก็จะมีโอกาสนะครับที่จะพัดสอบเข้าหากันแล้วก็จะยกตัวเป็นฝนได้ซึ่งจะเกิดขึ้นในพื้นที่อีสาน ภาคตะวันออกและภาคกลางตอนล่างส่วนในวันที่ เจ็ด พฤษภาคม ลมตะวันตกที่ปกคลุมภาคใต้แรงมากขึ้นดังนั้นภาคใต้ฝั่งตะวันตกนะครับฝั่งอันดามันตั้งแต่ตอนบนจนถึงตอนล่างระมัดระวังเรื่องฝนตกหนักสำหรับไทยตอนบนก็มีลมตะวันตกนะครับตวัดเป็นลมใต้ขึ้นไปปกคลุมในพื้นที่ประเทศไทยตอนบนและมีลมตะวันตกอ่อนๆเข้าไปบรรจบกับลมใต้ดังกล่าวซึ่งมันก็จะเกิดการพัดสอบของลมหรือที่เราเรียกกันว่าลมคอนเวอร์เจนซ์ซึ่งจะเกิดขึ้นในพื้นที่ภาคอีสานภาคตะวันออกและภาคกลางตอนล่างเรามาดูในวันที่ แปด พฤษภาคมวันสุดท้ายนะครับลมตะวันตกก็ยังปกคลุมพื้นที่ภาคใต้ด้วยกำลังค่อนข้างแรงอย่างต่อเนื่องดังนั้นฝนค่อนข้างตกดีนะครับภาคใต้ฝั่งอันดามันส่วนไทยตอนบนลมตะวันตกก็ยังปกคลุมและมีการพัดสอบกับลมใต้เหมือนเดิมดังนั้น หกถึงแปด พฤษภาคมอีสานภาคตะวันออกภาคกลางตอนล่างต้องระวังนะครับมีโอกาสมีฝนตกจากลมพัดสอบที่เกิดขึ้นและลมใต้ที่นำความชื้นขึ้นไป สำหรับบริเวณภาคใต้เราก็ต้องระวังเพราะลมตะวันตกมีกำลังแรงเมื่อลมตะวันตกมีกำลังแรงเขาจะนำความชื้นจากทะเลอันดามันมาปะทะกับพื้นที่ภาคใต้ฝั่งตะวันตกซึ่งเรามาดูในส่วนของลมบนกันต่อเราก็จะพบหย่อมความกดอากาศต่ำในพื้นที่ชายฝั่งภาคใต้ฝั่งตะวันตก ซึ่งหย่อมความกดอากาศต่ำดังกล่าวเขาเป็นตัวการสำคัญที่สร้างฝนให้กับพื้นที่ภาคใต้ และเราดูหย่อมความกดอากาศต่ำเขาสามารถดึงลมตะวันออกและลมตะวันออกเฉียงใต้ปกคลุมในพื้นที่ภาคใต้ ภาคตะวันออก ภาคกลางตอนล่างด้วยหย่อมความกดอากาศต่ำนะครับเขาจะเหนี่ยวนำให้ลมตะวันออกและลมตะวันออกเฉียงใต้ปกคลุมภาคใต้ภาคตะวันออกและภาคกลางตอนล่างดังนั้นพื้นที่ดังกล่าวนะครับเสี่ยงมากๆที่จะมีฝนตกและตกกระจายตัวดี สำหรับบริเวณพื้นที่ภาคเหนือตัวคลื่นกระแสลมฝ่ายตะวันตกเนี่ยก่อนหน้านี้เขาปกคลุมไทยเราแบบเต็มระบบแต่เขาเริ่มขยับขึ้นไปปกคลุมในพื้นที่ภาคเหนือตอนบนมากขึ้นและปลายของลมเขามีการตวัดกดลงมาซึ่งจะนำความแห้งความเย็นเข้ามาภาคเหนือโอกาสการเกิดฝนค่อนข้างยากนะครับ สำหรับในวันที่ เจ็ด พฤษภาคมหย่อมความกดอากาศต่ำที่ปกคลุมภาคใต้เขาขยับลงไปในพื้นที่ทะเลอันดามันมากขึ้นและขอบของเขาก็จะเหนี่ยวนำลมใต้ให้ปกคลุมพื้นที่ภาคใต้และลมฝ่ายตะวันออกกับลมใต้ปกคลุมพื้นที่ภาคเหนือภาคกลางภาคตะวันออกและอีสานดังนั้น เจ็ด พฤษภาคมนะครับไทยตอนบนก็จะเริ่มมีลมฝ่ายใต้ขึ้นมาจากหย่อมความกดอากาศต่ำที่เหนี่ยวนำขึ้นไปส่วนภาคใต้ก็จะเริ่มมีลมตะวันตกและลมฝ่ายใต้ปกคลุมจากขอบของหย่อมความกดอากาศต่ำที่เหนี่ยวนำลมดังกล่าวเข้ามาในวันที่ เจ็ด พฤษภาคมส่วนในวันที่ แปด พฤษภาคมลมฝ่ายใต้และลมตะวันออกเฉียงใต้ก็ยังปกคลุมพื้นที่ภาคใต้ภาคตะวันออกภาคกลางและพื้นที่ภาคเหนือตอนล่างบางส่วนดังนั้นเนี่ย แปด พฤษภาคมนะครับฝนส่วนใหญ่ผมบอกเลยว่ามันจะไปกองอยู่ในพื้นที่ภาคใต้ค่อนข้างมากกว่าบริเวณอื่นรองลงมาก็จะมากองอยู่ในพื้นที่ภาคตะวันออกอีสานล่างและภาคกลางตอนล่างส่วนบริเวณอื่นบอกเลยว่าการตกของฝนในช่วงนี้น้อยมากๆนะครับเพราะลมบนเนี่ยเขามีการกดลงมาดังนั้นก็จะทำลายโครงสร้างการเกิดฝนนั่นเองครับ ซึ่งเรามาดูในส่วนของเส้นความกดอากาศกันต่อก็จะพบว่าไทยเรามีความกดอากาศต่ำปกคลุมเป็นส่วนใหญ่โดยเฉพาะพื้นที่ภาคเหนือ ภาคกลางตอนบนและอีสานตอนบนดังนั้นความกดอากาศต่ำปกคลุมทั่วไทยแบบนี้และมีลมตะวันตกเข้ามาเมื่อไม่มีฝนตก อากาศก็จะร้อนอบอ้าวแน่นอนนะครับร้อนแบบชื้นๆร้อนแบบอบอ้าวอบอ้าวแน่นอนในช่วงสามวันนี้ ซึ่งเราไปดูในส่วนของปริมาณน้ำฝนกันต่อนะครับว่าจังหวัดไหนบ้างต้องระวังเรื่องของฝนซึ่งเรามาติดตามนะครับสถานการณ์ฝนกันต่อตั้งแต่ หก พฤษภาคมจนถึง แปด พฤษภาคมโดยในวันที่ หก พฤษภาคมตอนสายๆนะครับก็มีฝนตกในพื้นที่ภาคใต้ฝั่งตะวันตกตามชายฝั่งในจังหวัดระนอง พังงา ภูเก็ต กระบี่ ตรัง และสตูลต้องระวังนะครับพื้นที่ภาคใต้ฝั่งอันดามันมีโอกาสมีฝนส่วนไทยตอนบนเนี่ยการเกิดฝนยังไม่เท่าไหร่ในวันที่ หก พฤษภาคมตอนสายๆสำหรับตอนบ่ายในวันที่ หก พฤษภาคมประมาณบ่ายสองและบ่ายสามมีฝนตกหนักนะครับในพื้นที่ภาคใต้ในจังหวัดตรังจังหวัดนครศรีธรรมราชจังหวัดสุราษฎร์ธานี อำเภอสิชล อำเภอท่าศาลา บ้านนาสาร หลังสวน ท่าชนะ จังหวัดชุมพร บางสะพานน้อย ทับสแก ประจวบคีรีขันธ์ หัวหิน เพชรบุรี ราชบุรี สวนผึ้ง กาญจนบุรี อำเภอไทรโยค ห้วยกระเจ้า ทองผาภูมิ ลานสัก อุทัยธานี หันคา วงเวียนสระแก้ว กรุงเทพและปริมณฑล พระนครศรีอยุธยา ปราจีนบุรี ฉะเชิงเทรา ชลบุรี พัทยา ระยอง จันทบุรี สระแก้ว คอนบุรี โนนดินแดง นครราชสีมา นครสวรรค์ อุทัยธานี กำแพงเพชร จังหวัดตาก ส่วนอีสานเนี่ยการเกิดฝนถือว่าค่อนข้างต่ำ อาจจะมีบ้างในพื้นที่จังหวัดอุบลราชธานี ในอำเภอเดชอุดมนะครับ มาดูตอนเย็นในวันที่ หก พฤษภาคม มีฝนตกหนักนะครับในพื้นที่อีสานฝั่งตะวันตก อย่างเช่น จังหวัดชัยภูมิ วิเชียรบุรี บำเหน็จนรงค์ บัวใหญ่ นครราชสีมา ชุมแพ เพชรบูรณ์ หล่มสัก นครไทย หนองบัว สะโบด วงเวียนสระแก้ว นครสวรรค์ อุทัยธานี พระนครศรีอยุธยา ปราจีนบุรี สระแก้ว นางรอง บุรีรัมย์ สุรินทร์ พยัคฆภูมิพิสัย บ้านไผ่ ขอนแก่น มีฝนตกนะครับ สำหรับตอนค่ำในวันที่ หก พฤษภาคม พื้นที่ภาคใต้ฝั่งตะวันตก ฝนก็ยังตกอย่างต่อเนื่องตามชายฝั่ง ตั้งแต่ระนองจนถึงจังหวัดสตูลนะครับ ส่วนไทยตอนบนมีฝนตกในจังหวัดนครราชสีมา บัวใหญ่ ชัยภูมิ พิมาย โนนสูง บ้านประทาย คูเมือง บุรีรัมย์ กระสัง สุรินทร์ พลับพลาชัย ปราสาท ศรีขอรภูมิ สนม ศิลาลาด คำเขื่อนแก้ว ยะโสธร สายมูล เสลภูมิ โพนทอง โพชัย กาฬสินธุ์ นามน กุชินาราย บ้านแดง ต้องระวังนะครับ เรามาดูในวันที่ เจ็ด พฤษภาคม เวลาประมาณ หกโมงเช้า ก็มีฝนตกตามชายฝั่งนะครับ ใน ในจังหวัดชลบุรี พัทยา ระยอง อำเภอแกลง จันทบุรี และจังหวัดตราดนะครับ จากลมตะวันตกและลมใต้ที่นำความชื้นขึ้นไป ส่วนภาคใต้ฝั่งตะวันตกฝนก็ตกตามชายฝั่งจากลมตะวันตกที่แรงขึ้นในวันที่ เจ็ด พฤษภาคม สำหรับตอนเที่ยงในวันที่ เจ็ด พฤษภาคมก็มีฝนตกในภาคใต้นะครับ ในจังหวัดพังงา ตะกั่วป่า จังหวัดภูเก็ต จังหวัดกระบี่ บ้านนาสาร ท่าชนะ หลังสวน ชุมพร นครศรี จังหวัดตรัง จังหวัดพัทลุงนะครับ มีฝนตกได้ สำหรับเวลาประมาณ สี่โมงเย็น ในวันที่ เจ็ด พฤษภาคมนะครับ ไทยตอนบนก็มีฝนตกในพื้นที่ จังหวัดชัยภูมิ อำเภอหล่มสัก จังหวัดเพชรบูรณ์ วิเชียรบุรี นครราชสีมา บำเหน็จนรงค์ ชุมแพ บัวใหญ่ บ้านไผ่ ขอนแก่น บ้านนาคำ นากลาง น้ำโสม จังหวัดเลย ภูเรือ หนองไผ่ หนองบัว สะโบด ปากช่อง นครราชสีมา นางรอง บุรีรัมย์ โนนดินแดง สุรินทร์ พยัคฆภูมิพิสัย ศิลาลาด มีฝนตกนะครับ สำหรับตอนค่ำในวันที่ เจ็ด พฤษภาคม พื้นที่ภาคกลางนะครับ มีฝนตกในจังหวัดราชบุรี จังหวัดเพชรบุรี กาญจนบุรี สวนผึ้ง ไทรโยค หันคา วงเวียนสระแก้ว พระนครศรีอยุธยา หัวหิน กรุงเทพและปริมณฑลมีฝนตกนะครับ ส่วนอีสานเนี่ยก็มีฝนตกได้หลายจังหวัดเหมือนกันในวันที่ เจ็ด พฤษภาคม ในพื้นที่จังหวัดอุดรธานี บ้านธาตุสกลนคร นครพนม พรเจริญ สร้างคอม ขอนแก่น นากลาง บ้านนาคำ บ้านดงสวรรค์ บ้านไผ่ร้อยเอ็ด พลับพลาชัย กาฬสินธุ์ กุฉินารายณ์ ยโสธร อำนาจเจริญ มุกดาหาร ศิลาลาด ศรีสะเกษ สุรินทร์ บุรีรัมย์ และอุบลราชธานี มีฝนตกนะครับ สำหรับตอนดึกๆนั้นฝนก็ลดลงไป เรามาดูในวันที่ แปด พฤษภาคมตอนเช้า ภาคใต้ฝั่งอันดามันมีฝนตกบางๆ ตั้งแต่ระนองจนถึงจังหวัดสตูล ตอนบ่ายในวันที่ แปด พฤษภาคม ทั่วไทยยังไม่มีฝนยกเว้นแต่ภาคใต้ฝั่งตะวันตกนะครับ ตอนเย็นในวันที่ แปด พฤษภาคม มีฝนตกในจังหวัดตรัง จังหวัดกระบี่ จังหวัดพังงา จังหวัดภูเก็ต จังหวัดสุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช อำเภอชะอวด อำเภอทุ่งสง ทุ่งใหญ่ นาบอน บ้านโคกยาง ฉวาง มีฝนตกหนักนะครับ จังหวัดเหล่านี้ต้องระวังด้วย จังหวัดตรังก็มีฝนตกหนักในพื้นที่บ้านหนองบัว บ้านกลองเต็ง บ้านชัยภักดี สำหรับพื้นที่สุราษฎร์ธานีมีฝนตกหนักในจังหวัดสุราษฎร์ บ้านนาสาร พระแสงต้องระวังนะครับ ก็จะประมาณนี้ในส่วนของสภาพอากาศในภาคใต้ ส่วนไทยตอนบนในวันที่ แปด มีฝนตกหนักในจังหวัดนครราชสีมา อำเภอโชคชัย โนนสูง สีคิ้ว บ้านตะขบ บำเหน็จนรงค์ ชัยภูมิ ระมัดระวังนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับในส่วนของการอัปเดตสภาพอากาศ อัปเดตเรื่องของฝนนะครับ อย่าลืมกดไลค์และกดติดตามให้ผมด้วย ขอบคุณครับ